วิ่ง
Race Okudah, and he'll beat him to the goal line for the touchdown.
วิ่ง
Fields on the scramble.
Get out of here.
Fields in for the touchdown.
แล้วก็วิ่งครับ วันนี้เราจะคุยกันกับ NFL ที่มันเอาแต่วิ่ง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 ดูกันว่าการวิ่งครั้งนี้ของ NFL บ่งบอกถึงอะไรบ้างนะครับ ติดตามกันใน EP นี้แหละครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับ Tocktum Talk กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับอยู่กับผมนะครับพันสิทธิ์วิชยคุปต์นะครับกับรายการของเรารายการกีฬาที่ไม่ได้มีแต่เรื่องในสนามเท่านั้นนะครับวันนี้แน่นอนนะครับยังเป็นเรื่องราวของ NFL นะครับวันพฤหัสเราคุยกันแต่ NFL เท่านั้นนะครับก็วันนี้จะชวนคุยในเรื่องนึงที่ผมรู้สึกสะกิดใจขึ้นมานะฮะอย่าเล่นมุกป๋อนะครับไม่เอาฮะชอบพี่เอ๋มากกว่า เรื่องที่ผมสะกิดใจขึ้นมาผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่า NFL เนี่ยมันวิ่งกันเยอะเหลือเกินนะครับไอ้เกมเจ้าเวหาเนี่ยนะครับที่ขว้างกันไปขว้างกันมาเนี่ยเริ่มจะน้อยลงแต่การวิ่งก็ดูหลากหลายมากขึ้นทั้งตัววิ่งทั้ง quarterback แล้วก็มีวิธีแผนการใหม่ๆเดี๋ยววันนี้ลองถามพระอาจารย์กันดูนะครับดูว่าพี่สุเมธจะมีคำอธิบายไหมผมรู้สึกไปเองหรือว่าเรื่องนี้มันกำลังจะเป็นเทรนด์ใหม่จริงๆว่าแล้วก็ขอเชิญนิมนต์อาจารย์พระพี่สุเมธครับพี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
<laughs> ตกลงจะเป็นอาจารย์เป็นพระหรือเป็นพี่ดีครับ
เอาเป็นพี่ธรรมดาก็พอ เป็นพระอาจารย์นี่ต้องไปโกนหัวแล้วมั้ง <chuckles>
<laughs> โอ้เอานะเอานะสอนหนังสือได้สอนหนังสือได้วันนี้อย่างที่ว่ากันครับพี่สุเมธได้แรงบันดาลใจเมื่อกี้เดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเปิดเพลงรุ่นเก่าวิ่ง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 ผมก็เลยแบบ
อ่า อ่าได้ได้ ครับ ล็อกเกสตรา
นั่นแน่
วิ่ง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 ไปไป
วันนี้เนี่ยแหละก็เลยจะชวนพี่สุเมธคุยเรื่องวิ่งของ ในเกม NFL ณปัจจุบันไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้มันถูกต้องไหมแต่ผมรู้สึกว่าเกมวิ่งดูจะกลับมาสู่ NFL แล้วครับพี่สุเมธ
เราจะเห็นเลยว่าหลายๆทีมเนี่ย การใช้ตัววิ่งเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตัววิ่งแบบเดิมที่ใช้ one back เริ่มมีใช้ตัววิ่งที่2ตัวนั่นก็
ครับ
คือว่ามีการกระจายในการวิ่งมากขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือตั้งแต่ที่
อืม
NFL มี การ draft แล้วก็เอา quarterback ที่เป็นผิวสีเข้ามาเนี่ยมันเกิดเทรนด์ในเรื่องของการที่ใช้ quarterback เนี่ยในการวิ่งเอง
แน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ว่าตัววิ่งเจ๋งๆในลีกตอนนี้มีใครกันบ้าง หรือว่าจะเป็นเหล่าบรรดา ตัว quarterback ที่วิ่งเก่งๆด้วยมีใครกันบ้างนะครับ แน่นอนวันนี้เราจะเจาะกันในประเด็นนี้นะครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องหลักๆที่เราจะคุยกันนะครับ วันนี้ต้องมีครับ เพราะว่าวันนี้ 17 นะครับ เพิ่งจะผิดหวังจากหวยที่ออกไปฮะ ดังนั้นฝากเอาไว้ให้แก้แค้นตั้งแต่วันแรกที่หวยออกเลยครับ กับ Tocktum in Number เริ่มต้นด้วยตัวเลขแรกนะครับ
ครับ
34 กับ 67 ครับ มันเป็นตัวเลขของคนคนเดียวนะครับ นั่นก็คือคูเปอร์ครับ 34% นะครับ คือตัวเลขแรกเนี่ย มันคือตัวเลขของคูเปอร์ครับในการได้รับบอลนะครับ เรียกได้ว่าขว้างบอลมา 100 ครั้งจะเป็นเป้าที่คูเปอร์ครับถึง 34 ครั้งนะครับ ขณะที่ตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขคือตัวเลข 67 นะครับ ไม่รู้แหละว่าปีนี้เนี่ยคูเปอร์ครับเนี่ยครับได้บอลเพื่อทำทัชดาวน์ทั้งหมดกี่ครั้ง แต่ 67 คือ percentage ที่เขาทำได้ครับ ซึ่งมันมากที่สุดสำหรับผู้เล่นปีกใน NFL แล้วนะครับ แล้วก็ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ คู่ของ Stafford กับทางด้านของคัพเนี่ย ก็เป็นคู่ดูโอที่ทำทัชดาวน์ให้แก่กันและกันมากที่สุดนะครับ ในบรรดา quarterback กับ wide receiver แหละครับ
คือถ้ามองในแง่บวกก็คือโอเค คู่เนี้ยเป็นคู่ที่ประสานงานกันได้ดี แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงนะ นั่นก็หมายถึงว่ามิติในการเล่นโดยเฉพาะแผนการขว้างของ Rams เนี่ยเน้นไปที่คูเปอร์คัพนั่นก็เหมือนกับว่ามีปีกข้างเดียว ซึ่งแบบเนี้ยมันส่งผลจนถึงณตอนนี้เลยนะ เพราะว่าคูเปอร์คัพจะไม่ได้อยู่ในสนามอย่างน้อย 4 เกมละเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ็บที่บริเวณข้อเท้า นี่ก็คือส่งผลในเรื่องของการทำให้เกมบุกของแรมเนี่ยอาจจะ drop ลง
ตัวเลขที่2นะครับ เป็นตัวเลข 28 ครับ ตัวเลขนี้เป็นเรื่องของคุณรอน ริเวร่านะครับ 1 ใน 3 ตัวเต็งที่เราคาดการณ์กันว่าอาจจะตกงานได้ในเร็วๆนี้นะครับ เฮดโค้ชของ Washington Commanders นะครับ เป็นโค้ชคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์นะครับ ที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมที่ชนะรวดใน Regular Season มา 8-0 ซึ่งเกิดขึ้นในเกมที่เขาปราบใส่ทางด้านของ Eagles เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยเขาทำมาไว้ในปี 2020 นะครับ ตอนนั้นก็ปราบ Pittsburgh Steelers ได้แล้วครับ ตอนนั้น 8-0 เหมือนกันครับพี่สุเมธครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ Tocktum in Number นำเสนอ 399 นะครับ นั่นก็คือ ทอม เบรดี้ นะครับ ที่พาทีม Tampa Bay Buccaneers เนี่ยชนะทางด้านของ Seahawks ไปได้นะครับ แต่ว่ามันมีหนึ่งตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือตัวเลขที่ขว้างโดยปราศจาก Intercept ของ ทอม เบรดี้ สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้รวมเกมนี้ด้วยเนี่ยตัวเลขมันรันยาวมา 399 ครั้งนะครับที่ทอมเบรดี้ขว้างบอลแล้วไม่โดน intercept เลยนะครับ แต่ทว่า intercept นั้นมาเกิดขึ้นในการขว้างบอลครั้งที่ 400 นะครับ
เกือบจะมีโอกาสทำลายสถิติของทาง Aaron Rodgers ที่เคยทำเอาไว้เนี่ย 402 ครั้งโดยที่ไม่โดน intercept พลาดไปอย่างน่าเสียดาย
ครับ เอาล่ะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum in Number ประจำสัปดาห์นี้ล่ะครับ เอาละครับ Tocktum in Number ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ช่วงนี้อย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกมที่ดูจะเปลี่ยนไป สิ่งที่เราคุ้นเคยกับเกมอเมริกันฟุตบอลตั้งแต่ยุค 80 90 เริ่มจะกลับมา นั่นคือเกมวิ่งครับพี่สุเมธครับ
คือปีนี้ถ้าใครสังเกตดูให้ดีว่าหลายๆทีมเนี่ยเริ่มจะกลับมาใช้เกมวิ่งในสไตล์ที่เขาเรียกว่า old school สิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือว่าจะเป็นการวิ่งที่หลากหลาย บางทีมอาจจะใช้ตัววิ่ง
ครับ
2 ตัวสลับกันทำผลงาน
อืม
บางทีมอาจจะใช้ทั้งตัววิ่งแล้วก็มี quarterback ในการช่วยวิ่งด้วย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
มันกลายเป็นเทรนด์ที่ เริ่มจะเป็นที่นิยมมากขึ้น หลังจากที่ใน
อืม
NFL เนี่ยเริ่ม draft เอา quarterback ผิวสีเข้ามาเป็น quarterback หลักแล้วก็เป็นตัวจริงในทีมมากขึ้นเรื่อยๆ
คำว่า draft เอา quarterback ผิวสีนี่นะครับไม่ได้เป็นเรื่องเหยียดผิวแต่อย่างใดนะครับแต่พวก quarterback ผิวสีเนี่ยแหละครับเขาเข้ามาพร้อมกับรูปแบบการเล่นที่เต็มไปด้วยพละกำลังครับมาพร้อม footwork ที่ยอดเยี่ยมมาพร้อมการวิ่งที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีแขนที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ quarterback ผิวขาวด้วย
เราจะเรียก quarterback ประเภทที่วิ่งก็ได้ขว้างก็ได้ แบบนี้เราเรียกว่าเป็น dual threat ถ้าแปลแบบภาษาแบบกำปั้นทุบดินเขาบอกว่าเป็นภัยคุกคาม 2 รูปแบบ
ที่โดดเด่นมากๆนะครับอย่างในช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาแน่นอนครับน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของลีก lamar jackson ครับพี่สุเมธ
คือ Lamar Jackson เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวจุดประกายอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการที่แต่ละทีมเนี่ยจะจ้างใครให้เป็น
อืม
quarterback ที่เป็นตัวหลักเขาจ้างมาเพื่อขว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยคือต้องขว้างได้
ครับ
คือลามาแจ็คสันจะมีจุดเด่นคือขว้างได้พลังแขนดีนะ
อืม
แต่ที่เสริมมาคือวิ่งได้
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นอีกคนหนึ่งที่มีแววและปีนี้โดดเด่นชัดเจนมากเลย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง
ครับ
3 เกมหลัง ก็คือ
อืม
Justin Fields ของชิคาโก
โอ้โฮ
ขานั้นนี่แบบโอ้โหวิ่งระเบิดระเบ้อเลย
ครับ ผมแซวเล่นๆว่าเขาคือ running back ที่พอจะขว้างได้บ้าง <laughs>
<laughs> ก็นี่ไง เพราะอะไร เพราะในช่วง 2 เกมหลังเนี่ยนะ พี่แกวิ่งเกิน 100 หลาในแต่ละเกมวิ่งอย่างเดียวนะ แล้วก็ทำ 2 เกมหลังสุดเนี่ย วิ่งไป 325 หลามันบ้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โฮอีกหนึ่งคนที่อยากจะชวนให้พี่สุเมธช่วยพูดถึงเขาหน่อยนั่นก็คือ
ครับ
Jalen Hurts แม้ว่าเกมล่าสุดจะเพิ่งแพ้ไปก็ตาม
คืออย่างที่บอกครับว่า quarterback ที่เป็นผิวสีเนี่ยสิ่งที่ติดมาเหมือนกับเป็นธรรมชาติเลยก็คือในเรื่องของความคล่องตัว สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์สามารถที่จะเล่นในแผนที่โค้ชสั่งมา ซึ่ง การที่มี quarterback ผิวสีเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเทรนด์ที่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นกันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ RPO หรือว่าการเล่นแบบ
ครับ
Zone Read RPO คือ Run Pass Option นั่นก็หมายถึงว่า
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยแผนเนี่ยมันเป็นแผนที่เรียกมาเป็นการขว้างอยู่แล้ว แต่คนที่ตัดสินใจเนี่ยคือ
ครับ
quarterback ว่าเวลาอ่านเกมรับ
อืม
ถ้าเกมรับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าทางแล้ว quarterback เนี่ยจะเลือกว่าจะส่งให้วิ่งจริงหรือจะขว้าง
อืม
นี่ก็เรียกว่าเป็น RPO หรือว่า
ครับ
Run Pass Option ส่วนไอ Zone Read มันคล้ายๆกัน
ครับ
คือ Zone Read เนี่ยคือเป็นแผนที่วิ่งเลย
อืม
แต่ว่าจะวิ่งโดยตัววิ่งหรือวิ่งโดย quarterback ข้อแตกต่างก็คือว่า RPO วิ่งก็ได้ขว้างก็ได้ แต่ถ้าเป็น Zone Read จะเน้นในเรื่องของการวิ่ง
อืม ครับ
แต่ว่าจะเป็นตัววิ่งหรือว่า quarterback ซึ่งไอ้ทั้งสองอันเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานกับการที่มี
คือ
quarterback ที่คล่องสามารถเล่นทั้งสองแบบ
โอ้โฮ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยดูน่ากลัวทีเดียวนะครับแต่มีหนึ่งคนที่หลายคนชักจะเป็นห่วงแล้วครับพี่สุเมธเพราะว่าดูเขาจะพยายามวิ่งมากเหลือเกินครับวิ่งไปวิ่งมาเริ่มเจ็บทีมก็เริ่มแพ้ติดๆกัน
อืม อะฮะ ครับ อืม
Josh Allen ที่พี่สุเมธชื่นชมนั่นเองครับเกิดอะไรขึ้นครับ
อะฮะ คือในส่วนของ Buffalo Bills เองเนี่ยส่วนตัวพี่ว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่าง Josh Allen ไม่น่าจะเป็น quarterback ที่วิ่งได้ดีแต่โอเคเขาสามารถทำได้อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถแต่ก็ไม่ได้วิ่งแบบ
ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอะแต่พอปีนี้เปลี่ยนจาก Brian Daboll ซึ่งเป็นโค้ชเกมบุกเนี่ยแล้วย้ายไปเป็นหัวหน้าโค้ชอยู่ที่ Giants เนี่ยพอเป็น Ken Dorsey ขึ้นมาเป็นโค้ชเกมบุกแทนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการที่เรียกแผนให้กับทาง Allen วิ่งค่อนข้างเยอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าดูเหมือนว่าเยอะเกินไป ก็เลยทำให้ในช่วง 2-3 เกมหลังเนี่ยเริ่มค่อนข้างจะมีปัญหาที่ส่งผลชัดเจนเลยคือเจ็บละตอนนี้ซึ่งไอ้การบาดเจ็บเนี่ยมันส่งผลทำให้ผลงานของทีมเนี่ยดูจะตกลงไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ ฟังแบบนี้เหมือนพี่สุเมธมองว่าโอเคแหละ Allen มันก็วิ่งได้มันก็อยากวิ่งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับกับท่าไม้ตายเนี่ยนะครับแหมท่าไม้ตายถ้าเกิดจำกันได้นะเวลาที่มีใครจะมา
นะฮะ
tackle เขาเนี่ยเขาจะเอามือยันหน้าไว้ก่อนเนี่ยก็ยังเป็นภาพที่ติดตาเป็นโปสเตอร์สวยๆหลายๆใบแต่ผมฟังพี่สุเมธพูดแบบนี้โคชมันเรียกให้เล่นเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
อะฮะ ครับ มีส่วนเลยแหละอย่างที่บอกนะครับว่า Ken Dorsey เนี่ย บางครั้งก็ห่ามเกินไปอย่าลืมว่าเกม
อืม
NFL เนี่ยขยายมากขึ้น แม้ว่าจะขยายแค่เกมเดียวแต่มันก็ส่งผลนะเพราะทีมจะเข้าไปในรอบลึกเนี่ย มันจะต้องผ่านถึง17เกมในฤดูกาลปกติและยังต้องเล่นเกมในรอบลึกต่อไปเนี่ยถ้ากว่าในฤดูกาลนึงต้องเล่นอยู่น้อยๆเนี่ยถ้าจะไปให้ลึกถึงซูเปอร์โบว์เนี่ยต้องเล่นประมาณสัก 18-19 เกมเลย
อืมนะครับเออมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปทำแบบนี้มันเหมือนกับว่าทำให้ผู้เล่นมีโอกาสบาดเจ็บมาก
ครับก็อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับขออยากให้พี่สุเมธสรุปตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าการที่
อืม
Quarterback เนี่ยมี play เล่นเองเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับมันมากไปไหมกับรูปแบบของเกมปัจจุบันตาชั่งของพี่สุเมธมองแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือส่วนตัวพี่มองว่าการที่วิ่งเยอะอะโดย quarterback เนี่ย มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ
อืม อืม
คืออย่าลืมว่าเขาจ้างมาขว้างไม่ได้จ้างมาวิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาวิ่งเยอะๆเนี่ยถ้าแล้วแต่สถานการณ์บางช่วงบางตอนโอเคแต่ถ้าวิ่งแบบตั้งหน้าตั้งตาวิ่งเนี่ยพี่ว่าถ้าเทียบกันแล้วระหว่างได้และเสียเนี่ย
<laughs> โอเค
มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อย่าลืมนะครับร้านหมูปิ้งร้านหมูย่างเนี่ยน้ำจิ้มจะอร่อยแค่ไหนแต่ปัจจัยหลักต้องอยู่ที่ตัวหมูนะครับ Quarterback ก็คงเช่นกันนะครับ
<chuckles> ครับ เข้าไปนะ
<laughs> เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
ไป ไปได้ไปได้เหมือนกันมันก็ไปได้นะ
ไปได้นะครับ พูดถึงเรื่องวิ่งแล้วนะครับพี่สุเมธเรื่องของแผนการเล่นเรื่องของแผนการวิ่งปีนี้ก็ดูหลากหลายหลายคนบอกว่าเกม
ครับ
NFL ช่วง 80 90 เนี่ยมันไม่สนุกเพราะมันวิ่งเยอะเกินพอวิ่งเนี่ยเกมมันก็จะนานเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุดแต่เห็นปีนี้พี่สุเมธบอกว่าการวิ่งในสนามการเรียกเพลย์วิ่งมันสนุกกว่าเดิมมันดูหลากหลายมากขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับนวัตกรรมของเกมในปัจจุบันนี้ครับ
อย่างที่เราเห็นเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้ตัววิ่งตัวเดียวบางทีมก็จะใช้2ตัวแต่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วละที่เราเริ่มเห็นมากขึ้นคือในแต่ละทีมเนี่ยจะเริ่มใช้ตัววิ่งมากกว่า2ด้วยซ้ำแบบเนี้ยมันทำให้เกมดู แปลกตาไหมมันก็แปลกตาขึ้นไปบ้างแต่ถามว่ามันส่งผลอะไรกับเกมโดยภาพรวมไหมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะเพราะอย่างตอนเนี้ยเขามีการ
ครับ
เช็คในเรื่องของการทำแต้มโดยเฉลี่ย ในฤดูกาลเนี่ย แต่ละทีมทำแต้มเฉลี่ยเพียงแค่ 20.6 แต้ม
อืม ลดลง
ซึ่งถือว่าลดลงไปเยอะ ย้อนกลับไปปีที่แล้วคือ 2021 เฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 23 แต้มต่อเกม แล้วก็ในปี
อืม
2020 เนี่ย 24.8 แต้ม นั่นก็เห็นว่าถ้าดูจากเทรนด์ตรงนี้แต้มที่ทำได้เนี่ยลดลง ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าเกมรับดีขึ้น
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งคือแต่ละทีมเน้นเกมการวิ่งมากขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าจะใช้เวลาในการครองบอลนาน
ครับ
มันก็เลยทำให้เกมหลายๆเกมมันดูไม่ค่อยสะใจประเภทคอแบบชอบ
ครับ
hardcore คือชอบแบบเกมที่มันทำแต้มใส่กันเยอะๆ
อืม
ปีนี้อาจจะเห็นแบบนี้น้อย
คนแทงสูงไม่ชอบอะเอางี้ดีกว่า
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนนี้แน่นอนตัววิ่งเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบ one man run one man rushing เนี่ยนะครับก็คงจะต้องเนี่ยแหละ
อืม อะฮะ
King Henry คงไม่มีใครเกินกับเขาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมอาจจะแบ่งตัววิ่งในใจเอาไว้อยู่2ประเภทครับ1
ครับ อะฮะ ครับ อืม
คือตัววิ่งแบบรถบรรทุก <chuckles>
วิ่งลุยอา
กดแม่งอย่างเดียวนะครับก็อย่าง
ครับ
King Henry นะครับของ Tennessee Titans เนี่ยก็คงชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ
อะฮะ ครับ
หรือว่าจะเป็นแนวแบบแม่เสือป่าแม่เสือดำอะไรอย่างงี้เนี่ยวิ่งกันแบบโอ้โฮฉวัดเฉวียนใช้ความเร็วเป็นหลักตอนนี้เจ๋งๆเลยเนี่ยของแนวนี้เนี่ยมีใครบ้างครับพี่สุเมธ
อะฮะ ครับ ที่ถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นและเป็นอันดับหนึ่งของลีกณตอนนี้ก็คือ Saquon Barkley ของทาง Giants ซึ่งตอนนี้เป็นคนที่ทำระยะสูงสุดคือ
อืม ครับ
931 หลา เหนือกว่า King Henry ซึ่งอันดับ2เนี่ยอยู่ที่ 923 หลา ก็คือชัดเจนเลย
ครับ
ก็คือแนวแบบวิ่งแบบเลื้อยไปเลื้อยมาได้ วิ่งอ้อมได้
อืม
วิ่งลุยได้ ก็จะเป็นทางด้านของบาร์คลีย์แต่ถ้าวิ่งแบบลุยที่เขาเรียกตามศัพท์ว่า North and South อะคือวิ่งแบบทะลวงตรงๆอะไม่ต้องอาศัยการอะไรฉวัดเฉวียนเยอะวิ่งแบบลุยๆอาศัยพลังเนี่ยก็จะเป็นในแบบของเฮนรี่ส่วนในการวิ่งแบบฉวัดเฉวียนนอกเหนือจากทางบาร์คลีย์แล้วก็ยังมีอย่างนิกชับของทางคลีฟแลนด์บราวน์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งวิ่งในสไตล์ที่ฉวัดเฉวียนเหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับ
อันนี้นี่เพิ่งย้ายมาเลยนะครับดังนั้นก็ไปลองดูได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พี่สุเมธบอกนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยการวิ่งอะมันเริ่มจะกลับมาเป็น Trend เริ่มมีให้เห็นกันมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องนะพี่สุเมธนะ
ครับ
ครับผมเชื่ออย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ครับ อะฮะ
ของอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ต้องไปหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มาทดแทนเมื่อก่อนนี้เกมมันวิ่งมากมันก็ตันอะนะ
ครับ อืม อา
นะครับเมื่อบุกด้วยการวิ่งเยอะเกมรับก็จับทางง่ายดังนั้นการที่มี
ครับ
quarterback ที่ขว้างได้หลากหลายรูปแบบก็จะเป็น Trend ก็จะเข้ามาเปิดตลาดเปิดเกมรุกแบบใหม่แล้วผมว่าตอนนี้มันเริ่มจะอิ่มตัวแล้วไอ้ quarterback ที่แบบขว้างเก่งๆขว้างหลากหลายเนี่ยทำให้การวิ่งนะครับมันต้องกลับมาช่วยทะลวงเพื่อที่เกมรับของคู่แข่งที่มาดักการขว้างไม่ว่าจะเป็นการขว้าง
อืม
big play ขว้างลึกขว้างกลางอะไรแบบนี้มันก็จะทำได้ยากขึ้น เรื่องแบบนี้มันก็อารมณ์เหมือนสัจธรรมเหมือนกันนะครับพี่สุเมธ
ครับ อา <chuckles>
สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปสุเมธ Pick จะไป preview กันนะครับกับ2เกมที่เลือกกันมาพี่สุเมธดูแล้วว่าทีมที่มีการวิ่งค่อนข้างเยอะแล้วดูลงตัวดูกลมกล่อม
ครับ ทีมแรกที่เวลาพูดแล้วนึกถึงเลยว่า ปีนี้ค่อนข้างกลมกล่อมนะไม่มากไม่น้อยเกินไปคือทีม
อืม
Baltimore Ravens
ครับอืม <chuckles>
คือกลมกล่อมในแง่ที่ว่า
อืม
Lamar Jackson เองเนี่ย ในช่วงต้นๆฤดูกาลดูเหมือนว่าจะวิ่งเยอะแต่ว่าหลังๆเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่6เป็นต้นมาเริ่มปรับคือวิ่งยังวิ่งอยู่แต่ก็มีการขว้างแล้วก็มีตัววิ่งอื่นมาช่วยกันวิ่ง
ครับ อืม ใช่ไหมเออ ครับ
ทำให้ความสมดุลเนี่ยมันไม่ใช่เทหนักเกินไป
NFL ก็เหมือนกับกีฬาอื่นๆนั่นแหละครับไม่ใช่มีการเล่นที่ซ้ำซากจำเจมันมีการเล่นที่หลากหลายนะครับอยู่ที่ว่าใครจะหยิบจับมาใช้กับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปในท้ายที่สุดแหละครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วครับพี่สุเมธ2เกมในวันนี้นะครับที่เราจะทำการพรีวิวกันนะครับเริ่มต้นในเกมคู่แรกนะครับเขากลับมาแล้วครับ
ครับ
Aaron Rodgers ที่ต๊อกตั้มรักและชื่นชมเหลือเกิน
ใช่เหรอ <chuckles> ใช่อย่างนั้นจริงๆเหรอ
<laughs> วันนี้นะครับคู่แรกที่พี่สุเมธจะพูดคุยกับเรานะครับก็ในช่วงของสุเมธพิกก็คือว่า
ครับ
Tennessee Titans พบกับทางด้านของ
ครับ
Green Bay Packers เรียนเชิญเลยครับพี่เมธครับ
ครับก็คือคู่เนี้ยจะเล่นกันในวันเช้าวันศุกร์บ้านเราก็คือเป็นคู่ Thursday Night นะครับ Titans จะไปเยือน Packers ที่ Lambeau Field คือ Packers เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าเหมือนเป็นเกมเพลย์ออฟนะมันเป็นเกมที่จะต้องเรียกกำลังใจ แล้วเจอกับ หัวหน้าโค้ชเก่าอย่างทางไมค์แมคคาร์ธีด้วยมันเป็นแรงบวกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์ด้วยความฮึกเหิมของผู้เล่นด้วย สามารถเอาชนะคาวบอยต่อเวลาไปด้วยสกอร์ 31-28 ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโมเมนตัมที่ทำให้ Packers เนี่ยเริ่มพลิกสถานการณ์จากทีมที่เราดูว่าป้อแป้ป้อแป้เนี่ยอาจจะเริ่มกลับมา เพราะว่าที่จับตาดูเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของเกมการขว้างมันมาแล้ว มันมา
ครับ
ในจุดที่เริ่มสมดุลขึ้น
สถิติเนี่ยต้องบอกว่า Titans ดีกว่าอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าช่วงหลังจะมีสะดุดบ้างแต่สถิติก็ 6-3 นะครับคะแนน Packers เนี่ย 4-6 แต่แปลกครับพี่สุเมธครับ 60% ของผู้สนกรณีมองว่า Green Bay Packers จะชนะไปได้ครับ
จริงๆแล้ว Green Bay Packers เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่แย่เลยนะ มีตัวผู้เล่นที่ดีอยู่
ครับ
ระบบ
อืม
การโค้ชก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพียงแต่ว่าเหมือนกับเครื่องรวน แต่ตอนเนี้ยหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มได้รับการปรับจูนละ การขว้างพวกปีกที่เคย
ครับ
drop ball big play ที่ไม่ค่อยมีมันเริ่มมาแล้ว
อืม
แล้วเขามองว่าเกมเนี้ยจุดสนใจเนี่ยให้จับไปที่
ครับ
2 ผู้เล่นที่น่าสนใจเลย คือไททันส์แน่นอนต้องไปดูที่
อืม
The Back ก็คือ King Henry ถ้าเกมวิ่ง
ครับ
Henry มา แล้วทางทีม Packers ซึ่งเป็นทีมที่ป้องกันวิ่งค่อนข้างแย่เนี่ย ถ้าโดนวิ่งนวดวิ่งใส่บ่อยๆเนี่ยอาจจะแพ้ได้
อืม
ส่วนทางด้าน
ครับ
Packers เองแน่นอนคนที่จะแบกทีมจะต้องเป็น Aaron Rodgers เพราะว่า
โอ้โฮ
การที่จะมาวิ่งใส่ทีมรับของไททันส์ไม่ถือว่าง่ายนะ แต่จุดอ่อนของไททันส์อยู่ที่การป้องกันการขว้าง
ครับ
เพราะฉะนั้น
อื้อฮือ
จะต้องใช้พวกบรรดาปีก ซึ่งตอนนี้เริ่มมีวี่แววแล้ว อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคริสเตียนวัตสันเนี่ยโอ้โชว์ผลงานได้ดีเลย
ครับ
รับไป 107 หลา 3 ทัชดาวน์ เริ่มเป็นอาจจะเป็น
ครับ
go to guy ในอนาคตของโรเจอร์สได้
อืม
เพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจในคู่นี้คือเกมวิ่งของไททันส์มาไหม
ครับ
การขว้างของโรเจอร์ที่ทำได้สัปดาห์ที่แล้วยังต่อเนื่องไหม ตรงจุดนี้จะเป็นตัวคำตอบว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะชนะ
ครับ ถ้าชนกันจริงๆแล้วพี่สุเมธเลือกใครครับ
พี่ให้น้ำหนักกับ Packers ในแง่ที่ว่าส่วนหนึ่งแหละคือกำลังใจในการเล่นในบ้าน ความคุ้นเคยสนาม แล้วก็ ความหลากหลาย คือยังไงก็แล้วแต่ทีมรับของ
ครับ
Packers ไม่ได้แย่ทีมบุกวิ่งได้ขว้างตอนนี้เริ่มได้ละ ความสมดุลจะมากกว่าทางด้านไททันซึ่งจะต้องใช้เกมวิ่งแบบทีมเทนนิฮิลแม้ว่าสัปดาห์ที่แล้วจะเริ่มเล่นกลับมาเล่น
ครับ
แล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ถ้าให้มาขว้างแข่งในขณะที่เกมวิ่งไม่เปิดเนี่ยน่าจะเสียเปรียบ
อืม ครับผมดังนั้นคู่แรกพี่สุเมธชี้ชัดไปที่
แพ็คเกอร์สครับ
Rodgers ครับ
ใช่ครับ <laughs> อะฮะ
<laughs> คู่ที่ 2พี่สุเมธส่งมาเป็น2 ทีมเสื้อแดงเลยครับทีมหนึ่งแดงแป๊ดอีกทีมหนึ่งแดงตุ่นๆหน่อยนะครับนั่นก็คือ San Francisco 49ers กับทางด้านของ
อืม ครับ อืม
Arizona Cardinals ก่อนจะพูดถึงเกมเนี่ยแบบโอ้โฮขอแซวหน่อยเถอะโอ้ Garoppolo นี่เวลามันอยู่นอกสนามมันล้อหล่อเนาะ
ครับ โอ้โฮคนเขาเรียกอะไรเชื้อสาย
มันหล่อมากนะ
พวกอิตาลงอิตาเลียนมันก็จะมีความเขาเรียกอะไรมีความคม
อืม
คือถ้าเทียบเป็นคนไทยนะก็อาจจะเป็นพวกหนุ่มใต้อะ
ครับ
คือเขาเรียก
ใช่
ผิวพรรณความข้งความเข้มอะไรอย่างเงี้ยแหมนะมันก็น่าจะเข้าตาสาวๆ
อืม ครับ เนี่ย เมื่อผมดูตัวเองตอนที่แบบมีหนวดมีเคราไม่ค่อยได้โกนเนี่ยจากที่ผมเหมือน Joe Burrow เนี่ยผมก็เริ่มเหมือน Garoppolo เข้าไปบ้างเหมือนกันนะครับ
แน่อุตส่าห์ไปทางนั้นอีกเลี้ยวไปได้
<chuckles> เออนะคือมันมีภาพหนึ่งแสดงอาการหมั่นไส้แต่ไม่รู้ว่าอันนั้นน่ะเขาแกล้งหรือเปล่านะเพราะว่าเขาไปดู
<laughs>
NBA ครับเกม Golden State Warriors อยู่ที่ Ringside แล้วพวกแบบว่าแบบ Cheerleader อะมาขอจับมือทุกคนเลยอะก็เลยแบบอะไรของมึงเนี่ยหมั่นไส้นะเว้ย <laughs>
ใช่ ครับ เชียร์ลีดเดอร์ วิ่ง <chuckles> อย่าลืมนะหล่อนี่ก็ส่วนหนึ่งทีมก็ชนะด้วยสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมมันก็เป็นแรงบวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ มันมีตัวเลขออกมาอย่างหนึ่งครับพี่สุเมธเรื่องแบบถ้าเกิดว่าGaroppolo
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีอยู่12เกมที่ Garoppolo เนี่ยขว้าง touchdown ไม่ได้ครับ
อืม
เนี่ย12เกมหลังสุดที่ขว้าง touchdown ไม่ได้ทีมชนะไปถึง10เกม <chuckles> โคตรสถิติบ้าบออะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ใช่
<chuckles>
ก็ถึงได้มีคนแซวไงบอกว่าอ๋อถ้าอย่างงั้นก็พยายามให้ขว้างน้อยหน่อยแล้วกันอาศัยความหล่อดึงแค่พอแล้วไม่ต้องไปขว้างเยอะเอาส่วนอื่นทำให้ทีมชนะดีกว่า <chuckles>
โอ้อาแล้ววันนี้ว่ายังไงครับพี่พี่หล่อจะลากทีมไปได้ขนาดไหนครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยพิเศษในแง่ที่ว่าเป็นเกม International Series ไปแข่งที่เม็กซิโกที่สนาม
ครับ
Estadio Azteca เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแข่งถือว่าเป็นเกม
อืม
International Series เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ
ครับ
ผลงานของ Cardinals ทีมร่วมกลุ่มกับทาง 49ers ในตอนนี้คือ Cardinals ชนะ 4 แพ้ 6 ขณะที่ทาง 49ers มีผลงานชนะ 5 แพ้ 4 ปีที่แล้วเนี่ยเจอกันเหย้าเยือนเนี่ยปรากฏว่าทาง Cardinals เนี่ยเล่นงานใส่ทีม 49ers คือชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเป็นเกมแรกที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกันในฤดูกาลนี้ คิดว่า
ครับ
49ers ซึ่งตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ ทีมรับอันดับ1ของลีก
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นทีมที่ป้องกันวิ่งอันดับ1ของลีกด้วย
ครับ
แล้วก็ทีมรับก็เป็นทีมรับที่เหนียวแต้มมาก
โอ้โฮ
คือเสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมแค่
ครับ
18.1 แต้มต่อเกม
อื้อฮือ
เป็นทีมที่เสียแต้มน้อยอันดับที่4ของลีก เพราะฉะนั้นดูจากทรงอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วโมเมนตัมอะไรต่างๆต้องถือว่าตอนนี้ 49ers ค่อนข้างจะได้เปรียบ แม้ว่า
อืม
ผลแพ้ชนะจะใกล้เคียงกับ Cardinals ก็ตามครับ
ครับ5-4กับ4-6นะครับซึ่งต่อออกมาเนี่ยต่อกัน
ใช่ครับ
touchdown กว่าเลยนะครับต่อตั้ง8แต้มนะครับดังนั้นแบบนี้ก็คงไม่เทแล้วมั้งก็คงซานฟรานเปล่าพูดเสียขนาดนี้
ใช่ครับ โอกาสซานฟรานถือว่าเยอะ โมเมนตัมดีกว่า ทีมสภาพรวมดีกว่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าแหมเจอกับทีมที่อยู่ในร่วมกลุ่มเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนี่โดนซัดไปทั้งเหย้าเยือนเนี่ย
ครับ
เกมเนี่ยขอล้างแค้นล้างตาแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแรงบวกหลายอย่าง
ครับ
49ers น่าจะชนะเกมนี้ครับ
เอาละครับและนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับหยิบปากกามาจดกันเลยนะครับกับทีเด็ดทีขาดของพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติเริ่มต้นไล่เรียงกันณบัดนี้กับสุเมธพิกครับว่ากันไปแล้วนะครับในคู่ของ
ครับ
Titans กับ Green Bay พี่สุเมธเลือก Green Bay Packers ไปแล้วนะครับดังนั้นเราจะไปต่อกันในเกมคืนวันอาทิตย์นะครับเริ่มต้นกันที่
ครับ
Bears กับ Falcons ครับ
Bears ครับ
Browns กับ Bills
Bills ครับ
เฮ้ยฟื้นนะครับ Eagles กับ Colts
Eagles ครับ
New York Jets กับทางด้านของ New England Patriots ครับ
Jets ครับ
ต่อกันด้วย Rams กับ
อ่าฮะ
Saints ครับ
Saints ครับ
Detroit Lions กับ New York Giants ครับ
Giants ครับ <chuckles>
Panthers กับ Ravens ครับ
Ravens ครับ
นะครับ Commanders กับ Texans ครับ
Commanders ครับ
ส่วน Raiders กับ
ครับ
Broncos ครับ
Raiders ครับ ครับ
Cowboys กับ Vikings ครับ
Vikings ครับ
Bengals กับ Steelers ครับ
Bengals ครับ
โอเคครับ Kansas City Chiefs กับทางด้านของ LA Chargers ปิดท้ายครับ
เป็น KC ครับ
เอาล่ะครับแหมวันนี้นี่เพลิดเพลินเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาพบกันนะครับแล้วก็ตอนเช้า 11 โมงเจอกันเป็น EP แบบนี้นะครับแล้วก็ตอนค่ำสักประมาณ 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันพฤหัสก็เจอกันในรูปแบบไลฟ์นะครับดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่สุเมธครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน
ครับ
EP ต่อไปนะครับดูกันว่าเรื่องราวของโลก NFL จะมีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างจะเดินไปในทิศทางไหนหรือถ้าคุณอยากได้เรื่องไหนเป็นพิเศษส่งเข้ามาได้นะครับ พิมพ์เข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนี้แหละครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่สุเมธครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ